นะคะก็คือเฮากับที่มีการปลูกกบบักม่วงนะคะพ่อเนาะแล้วก็พวกอันไม้ผลนะคะก็จะเป็นพวก บัก <laughs> บักท่านหรือว่าบักอันบัก หยังเฮือบักฝรั่งนะคะบักฝรั่งหรือบักซีดาบ้านเฮานะคะเนาะ
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลก รกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาบอนไดเพื่อเราทุกคน อาหารน้ำใส ไหลลงเป็นลำธารหมู่สัตว์น้อยใหญ่มีบ้านมีอาหารมีการสืบพันธุ์ สงวนรักพื้นป่าวันข้างหน้าเพื่อคนรุ่นหลัง เศรษฐกิจพอเพียงพลังยั่งยืนคืนกำไรงาม คนรัก ป่า ป่ารักคน เกื้อกูลหนุนนำไม่จน ถ้าคน รัก ป่า
พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเราจะมีเสบียงเลี้ยงตนจนแก่เฒ่า
รู้หลักชีวิตผลิตอาหารของเราหมดเวลามอมเมาวิ่งหนีเข้าเมืองกรุง
พื้นดินท้องนามีปลา มีข้าวเกษตรกรรมยืนยังมีเรื่องราวให้ศึกษา
แปลงที่ดินทำเกษตรเสร็จสิ้น
พัฒนาพื้นที่ต้นแบบทั้ง4ตำบลนะคะก็ขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องและกาผู้นำชุมชนนะคะ พยาบาลหลายๆหลายๆหมู่นะคะเนาะหลายๆหมู่บ้านนะคะที่อยู่ใกล้เคียงติดกันนะคะที่มีความสนใจในการ มาเบิงการเอามือสามัคคีหรือว่าสนใจในแปลงของคุณพ่อกันนะคะเนาะแล้วก็มารวมซอยเอามือสามัคคีนะคะ ทางนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะที่มาร่วมกันดำเนินกิจกรรมให้ แล้วเสร็จสิ้นบรรลุเป้าหมายตามที่เข้าเหตุกิจกรรมไว้นะคะขอขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะมีคำถามถามนะคะ ความประทับใจ จากที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคีนะคะเขามีความประทับใจอีหยังแน่หรือได้ความรู้อีหยังมากหน่อยมากเพียงใดนะคะให้เป็นคะแนนก็ได้ค่ะ หรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะพ่อแล้วก็แม่แม่ทั้ง ผู้เขาร่วมนะคะ
ถามผู้ใดละก่อน
ผู้ใดก็ได้ค่ะตอบ
100%ค่ะ100%
100%นะคะแม่พ่ออีหยังค่ะแม่
ประทับใจหลาย
พ่ออีหยังนะคะ
เพราะอิหยัง
พี่น้องเขาสามัคคีมาปลูก ต้นไม้ซอย
ค่ะ
ได้รับความร่วมมือกับพี่น้อง
แมน
ในบ้าน
พี่น้องมาซอย
ให้ความสนใจ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นก็มาร่วมมือ
แล้วก็ อ๋อแล้วก็ซุ่มซ่อนใกล้เคียงมาค่ะ
ประทับใจพวกลูกกับมา ซอยพวกแม่
อ๋อค่ะ ค่ะ
หากมีผู้ใดสิเว้าอีกตอบอีกอยู่บ่ครับ
ทางในมือกับอาณามือสามัคคีของเฮานะคะเนาะก็ขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆโดยเฉพาะห่วงแผ่นนะคะแซ่บแซ่บแม่ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลก รกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาร์บอนไดเพื่อเรา